ในกระเป๋ามีอะไรครับโทรศัพท์มีไหม
เจ้านี่น้องต้องคุย
น้ำนะครับน้ำน้ำเนี่ยอนุญาตให้ไปได้นะครับ
อันนี้อันนี้เราได้ไหมครับ
ต่อครับได้ครับสมอ
นี่นี่นี่จุดส้มเดี๋ยวเดี๋ยวได้จุดนึง
สองนาทีพี่เล็ก
อีกสองนาทีครับอีกสองนาที
ครับผม
ครับรุ่นแรกไปเลยนะครับ
เอาวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่ง
เปิดเครื่องได้เลยนะครับ
โอ้โหทอม บางบาง กักตุนกำลังเต็มปาก
ผมนี่ก็จำกัดว่าห้ามเกินกี่ใบ
บรรจุเต็มปาก
ว่าไปบอก กรรมการกรรมการเวลาผ่านมาแล้วนับถอยหลังเลย
เอ้า ยังยัง
สิบวินาที
ไม่รู้ไปถังไม่เดิมต้นสองวิยังไม่รู้เรื่อง สุดยอดเลย
ห้าวินาที
สี่
สามสอง หนึ่งไป
ตัวครับ
เปิดเครื่องได้เลยครับ ต่อไปชุดที่
ชุดที่สาม A ศูนย์ศูนย์สี่ B ศูนย์ศูนย์สี่ C ศูนย์ศูนย์ห้าเข้า standby ครับ
แล้ว
A ศูนย์ศูนย์สี่
แล้วไม่ไปทางนี้กันมั่งเล่า
C ศูนย์ศูนย์ห้า
วิทยุห้ามเอาไป
ไม่ได้ครับ
วิทยุอะวิทยุห้ามเอาไว้
วิทยุไว้ด้วยมาแล้ว วิทยุอะไรแค่ตัวเดียว
คนนี้คนเดียวก็ อยู่กับเครื่องเดียวนะ แต่แทรกกันนี่จะตกไปตั้งสิบอันก็ได้
เอสิบสองเรื่องอยู่ในรถ
แต่ไม่มาจับพิษพุ่มคนเดียว
ไม่ไม่
สาม สอง หนึ่งปล่อยตัวครับ
เปิดเครื่องได้ครับ
สู้ครับ ประหยัดกำลังเดินเช้าทางนี้ก็ได้เลย
ที่สี่ standby ครับ
ครบให้
สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยตัวครับ
เปิดเครื่องได้ครับ
ชุดที่ห้า standby ครับ A สามสี่ศูนย์ศูนย์
<laughs>
ตั้งอะไรนี่ตั้ง
<laughs>
น้ำแม่น้ำ
เหนื่อย อ่า หาตัวส่งสัญญาณวิทยุ เป็นการแข่งขัน ครับ โอ เค ก็ก็โทษทีครับ ครับ ส่งส่งขึ้นด้วยวิทยุ
อ๋อ
โอเค
สามสี่สามแปด
การคอยดิ
ตัว
ไปแค่ตัวตัวอาคารนั้นก็วิ่งกลับ
ครบ ได้ครบ ครับขอบคุณครับ
ตัวที่ห้าอยู่ตรงไหน
อืม
เลยตัวที่หนึ่งใช่ไหม
เออ
ว่าแล้วก็
ตะคิว เริ่มเริ่มมีอาการกันได้พวกเลยต้องต้องยึด
เร็ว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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
โอ้หมายถึงหมายถึงหมายถึงที่หมายถึงโอ้ยต้องคลานนะครับ โอเคนะครับต้องคลานรับน้ำเลยนะครับ
เดี๋ยวเป็นไปได้
เออครับ
เป็นไปได้จริงเลย
อย่าอย่า
อ่าครบไม่ครบไม่ครบ ที่การนี้ ตัวสอง
บังได้กี่ตัวบัง
อ๋อเจทีได้ครบไหม
โอ้